เกมเล่น
สาม
ไปไป
ดูก่อน
Five. Bingo. Launching smoke. Molly. Stim beacon down.
Enemy remaining.
Like butter, baby.
เอ้าก็พอรักไงถึงให้พ่อตบอ่ะ เอ้า
อะไรวะเนี่ย
อ่ะถ้าลูกไม่รักแม่ลูกตบแม่ แต่อันนี้ลูกรักแม่ลูกเลยพ่อตบแม่ ลูกผิดตรงไหนเนี่ย
Smoke's down. Stim beacon here.
One enemy remaining.
Spike planted.
ดิ้งดิ้ง heaven ดิ้ง
Here.
มึงไม่รอเลย
ออกมาถอยมาดิถอยมาไม่ใช่เหรอบอก
Launching smoke.
ปูนปูนกลับมาปูนกลับมาปูนกลับมา
One enemy remaining. Spike down A.
ขอฮิวหน่อยดิขอฮิวหน่อย
โอ้โหแปดสิบเจ็ด
อยู่ไหนอะ
ชื่อก่อนเลย
That's a lot of them.
Get out of my way.
Molly.
เฮ้ยรอนะเพื่อน
Taken down. Stim beacon down.
โอ้ยเหี้ยตรงนี้โคตรแม่นหรือว่า
Spike down A.
เอาไปดอกไปแล้วนะ
เพื่อน
ไปเกมโลจัดเลยเฮีย นิดหนึ่งมึงดูที่เดียวกัน
Enemy remaining.
อาจจะมีอีกตัว
เข้าไปเข้าไป
เกมเคาะเล่นเลยเคาะเล่นเลย
Ten seconds left.
ตัวเลยอยู่ตัว
เคาะเคาะเลยเคาะเลยเคาะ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 เลยให้มา เกม
Last player standing.
ตัดให้
ใจ
เอาเลยตัวหนึ่งนี่ว่าเจ็ด นั่นร้อยสิบ
Trained you.
อ่าสวัสดิ์สี่สิบหลังตัวนึง
One enemy remaining.
สี่สิบสี่สิบ let's go let's go โบ
ใน site ใน site
ล่าสุดใน site
ใน site โอ้
ค่อย
ไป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 กู้กู้
หล่อเร็วหล่อเร็ว
แต่ละเซินเสียงอยู่
อยากให้หนึ่งไปเก็บเอาด้วยกัน
ไม่น่าทัน
เฮ้ยกูวอกูวอเปิดหน่อยนะ
Carrier's down.
กูวอหลุด
Spike down A.
วอเปิดนิดนึง
เนี่ย
วางเลยวางเลย
One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้คอเลยไอ้ไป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 ต่อต่อต่อเออ
ไอ้บอลลี่เช็ค
สัตว์มันควรจะใช้ตั้งนานแล้วตอนนี้
One enemy remaining.
อันหนึ่งหนึ่งหน้าหาหนึ่งลาดลาดวัน
One left standing.
โอ้โห ไอ้เหี้ยมาชุบพาหน่อยดิเพื่อน กด F เลยครับพี่
Down you go.
มาช่วยตายด้วย
มาได้กด F กด F
ไปเลยไปเลยไปเลยไปซีไปซีไปซี
โอ้ยที่หาซีมีตัวมาโอ้ยเข้าบีเข้าบีเข้าบีเชี่ย
Stim beacon here.
ฮาจิ๊บฮาจิ๊บ
นี่นี่เพิ่งมามีฮิวนะ
เออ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 เข้าบีเข้าบี
ดับดอมี
ยิงเอาคนเดียวได้เหรอ
ตัวแฮนเลยเดี๋ยวเพิ่นดูขวาเหอะเออตัววอกรอบคอขวาไอ้ได้สู้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
มีไหนเข้า
ลองหัวเข้ากับไม้เขาก็ได้หนึ่งห้าเข้าตังยาวคนเดียว
Spike down.
เอ้า
C.
ไอ้เหี้ย
กูพาแม่ง
Gotcha.
One enemy remaining.
เขาเล่น
Tagged and tagged.
แม่งเอาตังค์ดิ
ได้ได้กำลังไป มาหนึ่งตามพี่มาน้องชาย
Stim beacon down.
โอ้ยมันยิงเข้าหัวกูเจ็บแล้วหนึ่ง
Spike down A.
เป็นตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยทามมิ่ง
ไอตัววิ่งเจ็บอ่ะหกสิบแค่หลังคิงวะไม่บอกว่าแพ้ละ
For you. Spike planted.
อยู่หลัง
เกสไนครับไปแล้ว
เนี่ยสไลด์
ไหนหนึ่งในเคลียร์วะอยู่ไอ้ปืนเนี่ยเลยอะปืนเคลียร์
One enemy remaining.
ไอ้เคียแรดค่ะ
วิ่งช้ากว่ากูวิ่งเร็วกว่า
เข้าบีเข้าบีเข้าบี
โอ้ยปวดแข้งอ่ะต้องซ้ำแข้งเอง
โอ้ย มาระเบิดเข้ามาเนี่ยโอ้โหแกล้งหาไอ้เหี้ยมันคว้างเข้ามาอย่างเนี่ย
เอ้า สูมันสูมันเพื่อนอุ้ยมาอยู่ไอ้หนึ่งดิมาอยู่ไอ้หนึ่งดิ
For you.
มายังเข้าเอว่ะเอเอเอเป็นเลยตายหนึ่ง
Spike planted.
แค่ไหนวะ
มันบีไหมดื้อได้แต่อย่างเนี้ย
ได้ยินเสียงอยู่สามนี่อยู่ไม่ใช่กะวะ
ไอ้ไว้เปิดนะกะ
เออ
Last player.
เออเออหนึ่งคู่มันก่อนเอาไอ้เหี้ยนี่ตัดตัวมันก่อนเฮ้ยกูได้กูได้เยลูเพื่อนหาไม่งโหดจัดเลยว่ะสไนอะสไนเก็บสไน
บอมบอมบอมจะตายกูกันเดินดันเดินดันต่อ
กูกะจะแฟดก่อนไง เพราะมันดัก
ไม่ไม่ไม่กูไปแล้วไปช่วยแล้วต่อเลยถ้ากูอะถ้ากูจะเลือดซ้อนมึงอะ
One enemy remaining.
ทีกูมีแดชแต่กูไม่ได้แดชสามตัวในไซส์เลยถ้าไม่เต็มมันจะได้สามตัวแล้วกัน
น้อยมาก
Right between the eyes.
Garden. Heaven. One heaven.
มันใช่แล้วแต่อยากพิมพ์ไหม
กูลดไปจากหกหกเก้าห้าไปเหลือหกสามห้า
กูยังเป็นหกห้าเหมือนเดิมมันก็ยังมันก็มันเร็วอ่ะคือมันเวลาสะบัดไปมันไม่โดนอ่ะแต่คือแต่มันความเร็วกูก็ไม่อยากจะไปเปลี่ยนมันอ่ะ
คือ
ชินไปแล้ว
ทุกอย่างเว้ยแต่แค่เราชินไปแล้ว
เออตอนใหม่ๆนี่คือแบบสะบัดปั๊บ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 ความไม่ชินอ่ะแต่พอชินปุ๊บมันลื่นเลยเฮียเฮียทำไมมันลื่นจังวะ
Enemy remaining.
เวทเวทเวทปรับเมาส์กูแต่มันก็ไม่ไม่ใช่
โอ้วชิต
Spike down. Defender spawn.
Setting ในความเร็วในเกมที่ไม่เหมือนกัน นี่ชินแล้วเปลี่ยนนี่ชินแล้วเปลี่ยน
โอ้โหแต่ pro player เขาก็ทำกันนะบางคนมันไม่ชอบเขาเปลี่ยน เอาระวังเอ้าไอ้เหี้ยตาลาย
เต็มเลยเพื่อน
ชวน อาร์ ที เอ็กซ์นี่ไปหยุดดิ
ตายมันมาหากูไอ้หนึ่งหลับมึง
Spike down.
ตัวไทยเดี๋ยวกู
Right here.
มีกับดักคิวจอยอยู่
One enemy remaining.
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน